พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ
สวัสดีครับผมตัวแทนชมรมต้นกล้าประกายเพชรโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสองครับ ครับเรียนท่าน คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมจะให้รู้จักกับชมรมต้นกล้าประกายเพชรเลยนะครับ ครับชมรมต้นกล้าประกายเพชรโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสองนะครับอยู่ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ชมรมของเรานะครับได้ ยึดหลักในการทำงานนะครับคืออุดมการณ์ในการทำงานคือปิดทองหลังพระไปเรื่อยๆนะครับแล้วทองจะล้นออกมาหน้าพระเองนะครับปณิธานใจนะครับเทิดทูนสถาบันสร้างสรรค์ความดีกล้าทำดีแทนคุณแผ่นดินนะครับกำลังใจในการทำงานของพวกผมในสมาชิกชมรมทุกคนนะครับคือ ทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากการมีความสุขร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นครับ ต่อไปนะครับผังคณะกรรมการชมรมแล้วก็โครงการใหญ่เลยนะครับข้ามเลยนะครับ คำขวัญประจำชมรมเรานะครับกล้ารวมใจเป็นหนึ่งเดียวเก็บเกี่ยวคุณธรรมถวายพ่อหลวง สัญลักษณ์ประจำชมรมนะครับคือต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตจากเมล็ดกล้า หัวใจของกล้าแผ่นดินทุกคนที่อยู่หลังเสื้อของทุกคนเวลาไปออกทำงานนะครับคือวันนี้คือต้นกล้าวันหน้าคือต้นไม้ใหญ่ครับ ต่อไปเอาเป็น สรุปโครงการเลยนะครับโครงการที่ผมจะไปทำในครั้งต่อไปคือโครงการ สารรักทานบารมีต่อชีวีผู้สูงวัยซึ่งเป็นโครงการที่ทำมาต่อเนื่องทั้งสี่ปี ซึ่งชมรมเราได้จัดตั้งมาตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ชม โครงการสารรักทานบารมีนะครับเป็นโครงการที่เราจะไปทำกิจกรรมให้กับน้องๆโรงเรียนในเครือข่ายก็คือโรงเรียนบ้านท่าเพชร ผมจะไปทำกิจกรรม ย่อยๆในสามกิจกรรมในโครงการนี้ครับคือหนึ่งทอดผ้าป่ารองเท้าสอง จัดกิจกรรมให้น้องสามเยี่ยมผู้สูงอายุในชุมชนรอบโรงเรียนครับการทอดผ้าป่ารองเท้าคือ เอารองเท้าที่เราได้รับบริจาคไปให้กับน้องๆในโรงเรียนกิจกรรมจัดกิจกรรมนันทนาการให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียนเยี่ยมผู้สูงอายุเอาสิ่งของไปเยี่ยมผู้สูงอายุ ที่ที่อยู่รอบๆโรงเรียนนะครับ โครงการของเรานะครับได้นำหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาการมาในการทำงานนะครับคือหลักการทำดี เก้าอย่างนะครับคือหนึ่งความพอดีสองความพอเพียงสามความรู้ตนสี่ต้องรู้จักการรับและการให้ห้าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอหกพูดจริงทำจริงเจ็ด ความซื่อสัตย์แปดหนังสือเป็นออมสินเก้าการเอาชนะใจตนเองครับ และ กลุ่มเยาวชนของผมได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจมาก็คือ รางวัลพระราชทานกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นในปีนี้นะครับและพวกผมเองจะไม่มีความสำเร็จได้ถ้าไม่มีอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมคืออาจารย์สุชิราชูแก้วครับขอบคุณมากครับ